สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราขอเปลี่ยนบรรยากาศกันสักหน่อยครับ เรามากันในธีม Safari Camping ครับ เพราะว่าเรามากับ Vespa Primavera S 150 i-Get ABS Safari Special Edition นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า
Vespa Primavera S Safari
ซึ่งในรุ่นนี้นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผลิตออกมาเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปี Vespa ประเทศไทยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้าตัวนี้มันมีอะไรพิเศษกันบ้างครับ
ตัวนี้มาพร้อมกับเฉดสีใหม่ สีเขียวด้านหรือเขียวทหาร เป็นสีที่มีประวัติความเป็นมาอันยาวนานครับ และยังเป็นครั้งแรกบน Vespa Primavera S ที่ใช้สีนี้อีกด้วย การออกแบบและดีไซน์ครับครั้งนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากการท่องเที่ยวแบบซาฟารี ภายใต้คอนเซปต์ Reborn to be Wild ปลุกจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยให้พร้อมออกไปโลดแล่นผ่านสีเขียวด้าน ที่สำคัญมีจำหน่ายเพียง 550 คันเท่านั้น พิเศษด้วยคิ้วแต่งรอบคัน เป็นโครเมียมสีเทาเข้ม ชิลบังลมด้านหน้าแบบใส ตอบโจทย์การท่องเที่ยวด้วยตะแกรงขนสัมภาระด้านหลังสีโครเมียม และแผ่นเพจประจำรุ่นซาฟารีถึงจะพิเศษแค่ไหนครับ Primavera S ก็ยังคงเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยไฟหน้าทรงกลมสุดคลาสสิก ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Primavera ในปีคศ 1968 เครื่องยนต์ 150 i-Get ตัวนี้ครับ อัตราเร่งให้การตอบสนองในรอบต้นและกลางอย่างดีเยี่ยมเลยครับ ซึ่งการเดินทางครั้งนี้ครับระยะทางรวมๆแล้วก็ประมาณ 300 กว่ากิโลเมตร มาได้ชิวๆเลยครับ บิดแช่กันยาวๆเนี่ย ไม่มีเรื่องความร้อนให้กังวลใจ และที่สำคัญครับ มันประหยัดน้ำมันมากๆเลย ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เจ้าซาฟารีคันนี้ยังมาพร้อมชุด Safari Premium Set จะมีทั้งหมวกกันน็อก กระเป๋าใส่สัมภาระด้านข้างตัวรถ ถุงมือ พวงกุญแจหนัง แผ่นเพจประจำรุ่น กล้องมองภาพ3มิติ หน้ากากผ้าและสเปรย์แอลกอฮอล์และสำหรับลูกค้าใหม่ที่ซื้อรถเวสป้าทุกรุ่นนะครับ จะได้ชุด Welcome Kit ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีกล่องเหล็ก ซองพรบกันน้ำ สติกเกอร์ Welcome Set พวงกุญแจ Vespa Primavera S 150 i-Get Safari Special Edition ราคา 139,900 บาท
ต้องบอกเพื่อนๆว่า ใครที่ต้องการจะเป็นเจ้าของของมันเนี่ย รีบจับจองได้เลยครับ เพราะมันผลิตเพียง 550 คันเท่านั้นเองสำหรับคนที่แบบสายเวสป้าอยู่แล้วอ่ะชอบความ special ความแบบความพิเศษของมันเนี่ย ควรมีไว้ในครอบครองอย่างยิ่งครับ อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ให้เพจ Over Ride แล้วด้วยนะครับ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ